สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง คือมันจะเป็นจำกัดอยู่ เอามาตั้งไว้เลย คนใส่กัน
เด็กก็อยู่ข้างใน
ไม่สามารถถ่ายได้ค่ะ
เขาไม่ถ่ายครับ ถึงเด็กเราไม่ถ่ายอยู่แล้วครับ
คุ้มครองเด็ก
ใช่ครับไหนเห็นไหมเราต้องสอบถามไงส่วนหนึ่ง
หนูบอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเดี๋ยวไลฟ์ได้ไลฟ์ไม่ได้
คือเราจะไม่เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ จะไปเป็นคนดำเนินการให้
อ๋อ
ค่ะ
นี่พี่น้องเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่ายิ่ง
ตอนนี้เราถ่ายได้อยู่ตอนนี้
ถ้ายิ่งไปถ่ายกับเด็กอะค่ะ ไม่สามารถได้เลยเพราะยิ่งถ้าไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันติดเด็กไปโดยการที่ไม่เบลอร์เงี้ยค่ะ มันผิดกฎหมาย
เออโอเคถ้างั้น เอาเฉพาะหน้าตัวเองแหละ ส่วนนี้ได้อยู่ตอนนี้ได้เนี่ยพี่น้องนะถูกต้องแล้ว นี่นะครับ มันมีข้อจำกัดในหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ถึงสอบถามไง
ค่ะ
ใช่มัน
สงวนสิทธิ์สำหรับการ
ใช่
ใช้อย่างนี้สิ
ใช่
ก็คือเป็นสถานที่เกี่ยวกับเด็ก
มัน งาน
เกี่ยวกับแบบว่าเป็นสถานที่อย่างนี้สินะครับ
งาน
เพราะว่าพ่อแม่ทุกท่านคงเข้าใจนะครับ
งาน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
พากันไปหอไปเลย
เออซันบอกให้พ่อแม่เข้าใจบางอย่างเราอาจจะลง เราอาจจะไม่ถ่าย อาจจะไม่ไลฟ์
เด็กน้อยอยู่ที่
ใช่มันมีข้อจำกัด
สถานที่ตรงนี้
ใช่
อาจจะไม่ได้
เขาไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนเพราะว่าบางคน
แม่น พ่อแม่เพิ่นเข้าใจดอก บอกเพิ่นรอดลงดีกว่าซันเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวลูกขออนุญาตลง
ลงเลยลบลบออกแล้วลูกเพราะวันมีข้อจำกัดหลายมันสิยาก
มีพรบนั่น
มันหลาย ๆ อย่างลงเลยลูกไม่ต้องไลฟ์นะ
ที่ไลฟ์เมื่อคืนเมื่อวานนะครับตอนที่
ลงไลฟ์เลยดีกว่าว่าพอปลอดภัย
ปลอดภัยดีกว่าชัวร์กว่า เอาเราถ่ายอย่างนี้ได้เฉพาะตรงนี้
ให้ดูแบบช็อตเป็นช็อตเป็นช็อต
ใช่ น้องพี่น้อง
ที่บริจาคไปก่อน
งาน
คือมาไกลอ่ะ อยากจะเป็นหลักฐานไว้ให้ดู
ค่ะ
ถ้าไม่ดวงถือหน่อยจะขนของช่วยลูกนะครับ
ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพ่อประเวศนะครับ ที่เป็นธุระให้นะครับผม
มีเจ้าที่อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดจะมีเจ้าหน้าที่สำนักงานคนเดียวค่ะ
อ๋อ
วันหยุด
ไม่มีทำไมวันเสาร์แล้วเนาะ
แล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปได้ลูกถ่ายรูปแต่ไม่ขอไม่ติดเด็กไม่ติดอะไรมอบให้
อย่าไปติดเด็กแล้วกันเพราะติดเด็กมันมีปัญหา
ใช่มีพรบคุ้มครองอะไรเยอะแยะครับ
กฎหมายแล้วก็ให้เจ้าที่รับแทนเรา
รบกวนขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
ฮักแพงเลยฮักแพง
เขียนรายละเอียดให้ด้วย
เป็นเด็กหญิงอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่อุดรธานีค่ะ
เด็กชายอยู่นี่
ในภาคอีสานจะมีหนองคายแล้วก็ที่นี่ค่ะ
หมดตลาดแล้วมั้ง
ราคาสิ่งของประมาณเท่าไหร่
เอาออกใบนั่นให้ด้วยกัน
รบกวนขอชื่อ
นี่พี่น้องมันเป็นเรื่องรายละเอียดหลายเลยพี่น้อง มันนนนี่นั่นนี่พี่น้อง
ค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวทางเราจะทำหนังสือตอบขอบคุณให้นะคะ
ได้ค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาพี่ มีอันนี้ด้วยค่ะ มีทุนให้แบบ
เอาไปเสร็จรับเงินด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ
เขียนใบอันนั้นให้หน่อยนะใบอะไรเขาเรียกใบเกียรติคุณอะไรอ่ะมีไหม
ใบกิตติบัตรเหรอคะ
ข้าวเกียรติบัตร
ไม่มีค่ะ
ไม่เป็นไร
เราจะทำหนังสือตอบขอบคุณให้
นะครับแค่นั้นก็โอเคแล้วครับ
เป็นเท่าไหร่คะ
แล้วครับได้แล้วครับ
6,000เท่าไหร่900ไหม950ไหม
ยอดเลยลูก
ใช่มันมียอดซื้อของด้วยไง
เออหนูก็เอาส่วนเงินสดด้วยแยกไง
แยก
นับเลย
นับให้พี่เขา
นี่พี่น้องบอกแล้วมันหลายขั้นตอนพี่น้องว่า
มันก็ผู้ปกครองเป็น
แม่นใช่ อันนี้เข้าใจครับเฮาบ่ได้ไปไทยหมอลำนะพี่น้องอันนี้คือมาตรฐานสงเคราะห์เด็กมันละเอียดนะพี่น้องมันเป็นเรื่องละเอียดมาก เพราะว่ามันมาหลายพื้นที่เด็กโน่นโน่นโน่นนี่นั่นอ่ะพอสำนี่แหละคือสิเข้าใจดอกครับพี่น้องพอหลายบ่ได้ใหญ่ห่างเจ็บคอมวยดอกเด็กกับมามา หักแห้งได้นี่
มาตั้งแต่เมื่อวานเลย
3
ว่าจะกลับพ่อเอ้ยพอดีลูกชายชวนกันเลยอยากมาทีนี้ไปอยู่ยาวเลย ถึงวันที่ก่อนวันที่2ลูกจะไปชัยภูมิเลยมันกระเทือนก็เลยไม่กลับรอไปกับลูกเลย จะเอาถ่ายทุกซอกทุกมุมให้พี่น้องเบิ้งเลยบัดนี้
3,300
ไปไปเลย
พี่ขอแก้เป็นยอดได้ไหมพี่ไม่รับโอน
อ๋อ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นมันต้องเป๊ะเป๊ะทุกขั้นตอนนะพี่น้องต้องทุกอย่างต้องรายละเอียดตดีพี่น้อง
มันเป็นศูนย์ทางราชการ
แล้วเขาก็ไม่รับแล้วเขาก็ไม่รับสแกนด้วย
ใช่
เขาขอเงินสดอย่างเดียวค่ะ
เป็นรายลักษณ์
มาไปเลยไปเลย
ขอใจวะพาไปทายกับลูกแม่พ่อแม่ไปไหมไปยืนน้ำลูกดวงมาถือให้แม่นะมาถือให้พ่อแม่ให้พ่อแม่ลูกนะไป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 
เอาใครจะ
ไปไปน้ำกัน
มาผม
ได้อย่าไปน้ำกันเบิร์ดนะไป ไปเติงไปพุทธไทยนั่งน้ำเดี๋ยวไปไปไปน้ำกัน แม่ไปฝั่งโน้นพ่อเติงได้ไหม เดี๋ยวให้เห็นนี่ด้วยอ่ะ อันหนึ่ง สอง โอ้ยสุดยอด
พ่อมา
ไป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 
พ่อประเวศ
พ่อประเวศมา
มา
ไปไป
มา
ไปไปเลยไปเลย
ถือขนมด้วยก็ได้นะคะ
งานจะถือขนม
ถือขนมถืออะไรสัก
ซันยืนตรงกลางลูกจะได้เห็นเออตรงนี้นะเออนี่เออนี่แหละเพิ่งถือคนละอันกันนั่น นี่ ถือนมถือหยังนะสบู่น้ำไง ถือน้ำเนื้อสักแพ็คเนี่ยเออ เอาน้ำนะเออ สุดยอดเลย ฝากด้วยนะครับ ฝากน้องฮักแพงด้วยนะ <laughs> อันหนึ่ง ครับรับแรงๆเลยซัน
ถอยไปกันเห็นหมดเลย
หนึ่งสอง โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีวันเสาร์พี่น้องไงมันก็ต้อง ไปใส่วันนี้เฮา ไปใส่วันนี้ไวแม่ยาโม่ป่ะ
ขอบคุณนะคะ
เสียดายเนาะ ไปสาระร้อยบ่หรือว่าแม่ยาโม่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้เนี่ยร้าน
บ่ไปไหว บ่พาลูกสาวไปไหวกันบ่ฮะกินอีกแล้ว
ถ้ามาโคราชทันที
ไปไหว้แม่ก่อนนะมาไปไหว้แม่ก่อนไหม
ไปไหว้ยาโมก่อน
ครับไหว้แม่ก่อนดีกว่า
ไปไหว้ยาโมก่อนแล้วค่อยว่า
เฮ้ยกินอีกแล้วเป็นไง กินได้ไหม
รับได้ค่ะ
โอ้ยเสียดายวันนี้วันเสาร์พี่น้องเอาบ่เป็นหยังนี่ยังมันขอจำกัดหลาย
โมก่อนแล้วก็
ใช่มาที่เอาลูกไปไหว้หน่อยไปอีดาไปเข้าลูกฝนไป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 
ที่เรามาไหวยามูนี่นี่รอบที่ไหนรอบที่
รอบที่เท่าไหร่
ไหว้แต่รอบ
มาเท่าไหร่ก็ไหว้
อยากรอซุ้ม
นั่นแหละเขาว่ารอดซุ้มมาโชคดี
อยากรอซุ้ม
รอซุ้มประตูชุมพลลูก
รอซุ้มก็จะเป็นสะพายยาโม
นี่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหลังพ่อไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลินรับเชิญน้องกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ